มาครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูปัญหา
จ้ะ
ว่าพี่น้องจะเจอปัญหาเหมือนผมบ่เนาะ ก็จะได้แบบถ้าพี่น้องเจอก็จะได้แก้ไขร่วมกันเนาะ
จ้ะ
เห็นก็เห็นว่าข้างบน
อ่า
เห็นตัวนี้ป่ะครับอันนี้เป็นผักชีลาวนะครับ
จ้ะ
อายุได้19วันนะครับผม
จ้ะ
ฟังนี่ย่างงามนะครับ
จ้ะ
มึงตอนนี้ มีใบเหลืองแล้วครับสังเกตว่าครับ
อ่า
เดี๋ยวผมจะเปิดครับเปิดให้เมืองเลยว่าข้างใต้เป็นอย่างไรเนี่ยสภาพรากเขา
เฮาก็มี จ้ะ นี่ค่ะ
นี่งามอันนี้ก็งามอยู่
ทั้งสวนเฮาก็มีคือกันเนาะปัญหาเนาะค่ะเนาะ
งานครับมีเหมือนกันครับ
จ้ะ
พออยู่นี่เฮา บ่ได้วัดค่าแน่บางทีก็แบบว่าใส่ปุ๋ยก็อาจจะมีการเกิน
จ้ะ
แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
มาเปิดมันครับ
อืม
แต่ตัวมีปัญหา นี่ครับ
อืม เห็นไหมค่ะขาบนะ
มือใกล้ๆครับมือใกล้ๆ
อ่า
ปูนครับเต็มอยู่ปูน
อ่า
เป็นฝ้าครับ
แม่
เพราะว่าปัญหานี้นะครับมึงคลิปนี้นะครับผม
อ่า
มึงคลิปนี้ไว้ผมจะแก้แบบไหน สังเกตว่าน้ำปุ๋ยยังแดงอยู่
เดี๋ยวว่า จ้ะ
เห็นไหม แดงแดงสะอาดแล้วเดี๋ยวผมจะปัดอ่อนมึงปูนปะมันยังสวยงามอยู่ข้างใต้มัน
อืม แม่ค่ะ
แต่เขาเป็นฝ้า มือสภาพรากเขา
อ่า
บ่ได้เลย
จ้ะ
แต่ว่าออกสีน้ำตาลแล้ว
จ้ะยังบ่เนายังบ่นับ
เขาอาจจะยังสามารถแก้ได้แต่เริ่มแบบว่าน้ำตาลจนหมดแล้วเริ่มแบบ
จ้ะ
เป็นจะได้ล่ะ แบบ
จนเหมือนมันใหม่
น้ำตาลจนแบบว่าคือเขาจะเน่าแล้วอันนั้นคือแก้บ่ได้เด้อ
จ้ะ
แบบนั้นคือพี่น้องต้องเพาะไม้ละต้องปลูกไม้เลย
จ้ะ จ้ะบ่ต้องเสียเวลาเนาะ
แก้บ่ได้ แม่น แต่ว่าถ้าเขาแก้ได้นี่มันก็อาจจะใส่เวลาโดนแน่
จ้ะ
เป็นไหนกับบ่ทันหมู่คือเขาหรอกครับที่ลงปลูกพร้อมกันเนาะครับ 19วัน
จ้ะ จ้ะ
หมู่เขาไปหอดใส่แล้ว
จ้ะเห็นบ่ค่ะ
อันนี้ยังเหลืองอยู่
จ้ะนี่เด้อค่ะเบิ่งใบกันเบิ่ง
เอาเปิดมึงเปิดมึงต้องพี่กันเลย
อ่า
มันกันไหนว่าหลากเขาเนาะขาวกับน้ำตาลน้อยๆนะมงคลแต่หลากก็ขาวมันก็ดูซึมอาหาร
จ้ะ ข้างใต้เนาะค่ะเบิ่งน้ำ
เห็นว่านั่งดูน้ำเขา
นี่ค่ะน้ำเป็นใสแห้งน้อยก็
แล้วเปิดมือพี่น้องนึงเดี๋ยวจะว่าเปิดมือยังแต่กองเดียวใช่ป่ะ
จ้ะนี่
เห็นป่ะ
เห็นบ่ตัวที่มันมาเป็น
แมนครับ
ขาบน้ำเนาะ มันก็จะเริ่มเติบโตได้ดีแฮง
แมนคือ แมนครับ
อ่า
คือเขาดูด ธาตุอาหารได้
จ้ะ
ให้ดีเพราะว่าน้ำเขาบ่ได้เป็นฝ้า
จ้ะ
นี่วิธีแก้ของผมนะครับพอได้มีพอได้เก่งๆเนาะกับแบบ มีความรู้เทคนิคเนาะเทคนิควิธีแก้ดีที่ดีกว่านี้ก็
อ่า กะ
สามารถมาแบ่งปันความรู้ได้ด้วยครับ
จ้ะ
แต่วิธีของผมคือผมจะตักออกครับ
จ้ะ
นี่ครับ เอาเลยครับ
เอาถึงแรกมาค่ะ
ตักทิ้งเลยครับ เห็นว่านี่เป็นเพชรเลยมันนะครับนี่เห็นมั้ยนะเห็นไหม
อ่า
นี่อะไรครับนี่เห็ดให้เกิดโบเติบโตเนาะ
จ้ะ
มือเห็นไหมก็ไม่สมดุลของค่า pH เขาสูงเกินไปครับเขาก็เลยเป็นด่างนะเป็นด่างเป็นฝ้า
จ้ะ
นะครับ มันเกิดจากหยังเกิดจากที่เขาแบบอาจจะเผลอใส่ปุ๋ยเกิน
จ้ะ
แม้แต่เกินเป็นจักหน่อยนี่ก็เป็นเพราะมันแดงแห้งตัวนี้กองนี้สังเกตว่า
อ่า
ผมอาจจะเผลอนะครับเผลอแบบใส่หลายกันไปผมบอกค่า pH ที่ควรที่เหมาะสมนะครับจะอยู่ที่ถ้ามีเครื่องวัดเนาะ
อ่า
คือ 5.5 ครับถึง 6.5 นะครับผมเวลาถ่ายรูป เพื่อจะมาปรึกษาเนาะ
จ้ะ
ให้ถ่ายข้างล่างให้นั่นก็
จ้ะ
ระบบน้ำนะคือน้ำเขาจะ
จ้ะ
อาจจะดำแม
ให้ทายรากมานํแล้วก็ให้ทายต้นกล้ามานํเนาะ
น
จ้ะ
บ่แม่นถ่ายมาแบบนี้ผมก็บ่รู้ว่าสิแก้ไข ก็จะให้คำตอบพี่น้องแบบบัวเทือกอ่ะ
แบบ จ้ะ
อาจจะเป็นสภาพน้ำเขาแบบเนาะ
จ้ะ
ใส่น้ำประปาใส่น้ำหยังสิเนาะมีเขาเรียนแน่สิก็
จ้ะ จ้ะ
อาจจะเสียหายได้ น้ำอาจจะเป็นฟองเลยสิเลย
จ้ะ
แต่ว่าเป็นฟองสั่นผมว่าให้เปลี่ยนใหม่ซะ
แม่น
<laughs> เปลี่ยนใหม่เลยเด้อครับ เพราะว่าน้ำเขาบางทีเขาก็ขาดออกซิเจนนะครับ
อืม
เพื่อต้องการออกซิเจนนะครับผม ก็ได้ใส่ละ
แม่นเขาได้ห้องก็เติมน้ำอีก
รดน้ำปุ๋ยยังแดงอยู่นะนี่ผมใส่น้ำ บาดาลนะครับ ผมจะฉีดแบบนี้แล้วครับเพื่อเติมออกซิเจนให้เขาอีก
อืม ให้มันวนเนาะให้น้ำมันวนเนาะ
ผมบอกครับแค่นี้เองวิธีแก้
จ้ะ
ง่ายแห้งนะถ้าเป็นรากเน่านะครับเดี๋ยวผมให้เขาเพิ่มเติม
อ่า
เดี๋ยวมันเน่าเลยเนี่ยถ้ามันเดี๋ยวได้ล่ะมีขาวๆน้อยๆ
นี่แบบเปื่อย
มีขาวน้อยๆแต่ว่ามันเน่าหมดแล้วนี่เอาต้นเน่าออกครับ
ๆอ่า
ขายแต่คนมาฉีดพ่นเขา
จ้ะ
ฉีดพ่นตอนเย็น
ฉีดรากมันบ่คะ
ฉีดรากก็ได้ครับฉีดรากฉีดต้นเขาฉีดใบให้เขาชุ่ม
อ่า อ่า
เพื่อฆ่าเชื้อรา
จ้ะจ้ะ
ปกติเป็นน้องจะยังกว่าส่งรูปมาให้มึงนะพวกดาวเรืองพวก ยังกว่าพวกกะเพราโหระพาสินะตลาดด้านนั่งเอาตัวดำออก
จ้ะ
ก็ฉีดพ่นไตโคนามา อย่างสี่เพื่อผมก็ฉีดได้เพราะว่ามันเหลืองนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวผมฉีดให้มึง นี่ผมผสมน้ำไตโคนามามาแล้วผม
อันนี้ จ้ะ
หมักแช่ไปแล้วประมาณ3 ชั่วโมง
จ้ะ
อันนี้คือ ความจริงต้องฉีดพ่นตอนเย็นนะครับ
อ่า
เพราะว่าจะมี มันจังบ่ใต้เนาะ
อ่า
มันเป็นเชื้อราดี
จ้ะ
มาฆ่าเชื้อราร้ายนะครับ
เครื่องส่วนเท่ากันนะหักแห้งนะคะ
แน่นอน ดีก่อน
<laughs> หมอสำรับแบบว่า สะดวกดีหน่อยก่อนนะ
เป็นพี่น้องมีโรงเรียนหน่อยๆเนาะน้อยๆบ่หลายนะ
อ่า แม่นค่ะเห็นนี้นะ
เอาใส่เครื่องนี้ก็ได้ แต่คลิปนี้ก็ไม่ให้ผมรู้น้ำละ
จ้ะ
นี่แหละครับ ปัญหาเรื่องเป็นด่างน้ำเป็นด่างเป็นฝ้านะครับแนะนำให้ผสมแล้วก็ฉีดตอนเย็นด้วยครับเด้อ
จ้ะ
บ่ได้แนะนำให้ฉีดตอนแดดร้อนๆเด้อแต่ที่ผมอันนี้คือผมสาธิตในเมือง
จ้ะ จ้ะ
เพราะผมถ่ายคลิปนี่ก็บายเลย
จ้ะ
อันไหนบ่เป็นหยังเขากัดไซสาหูนดูนะ
แม่นค่ะ
อันนี้แบบในกระถางครับเห็นไหม
แม่น อันนี้ใส่แห้ง
บ่เป็นฝ้าเลยนะ
แม่น งามแห้งค่ะ
ดูหลากเขาเห็นป่ะ
เห็นบ่นี่รากเขากับแบบแข็งแรงหน่อยก่อนเนาะ
ดู งาน
มีใบเขาเนาะ
ใบยังสวยอ่ะ
เรื่องค่ะอันนี้เขาปลูกกับฟองน้ำเลยค่ะพี่น้อง เนาะ
ฟองน้ำฟองน้ำ
แมนแค่เอาฟองน้ำหย่อนที่เขาเฮ็ดคลิปไปแล้วหน่อยก่อนเนาะ
แมน
จ้ะ
นี่ก็ผมไม่ได้เป็นหยังบ่มีหยัง
นี่
น้ำใสสะอาด
นะ
ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ